กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเตรียมของสิไปขายพี่น้องเลย คือลูกซี้นบ่เฮาสิล้างเฮาสิเสียบไปแต่เฮือนเลยเพราะว่ามื้อนี้น้องนัดบ่ได้ไปนำพี่น้องเลย สิไปคนเดียวพังไปเบิ่งพี่น้องสิเป็นใดๆเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปคนเดียว เพราะว่าเป็นบุญแบบว่าบุญบ้านหนองไฮ เมืองสงขลาพี่น้อง แต่ว่าก็ไกลกับบ้านเฮาหลายเติบเนาะสิไปคนเดียวเบิ่งมันสิเป็นแนวใดน้องนัดเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ก็เฮาก็เลยว่ามีลูกซีนแบบมันเหลือนะเหลือขายหวังบุญลำเรื่องเมื่อก่อนนะแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยอยากเอาของเก่าไปขายนำแล้วก็เฮาสิล้างล้างล้างเฮาสิไปอุ่นขายเนาะพี่น้อง เพราะมัน ต้องได้ล้างก่อน ใส่ตู้ไว้ก็ต้องได้ล้างพี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอส้มเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปคนเดียวมื้อนี้ บ่แม่นลำเรื่องดอกเป็นลำวง12โมงก็เขาก็เจ้าก็สิได้เลิกนะเนาะ ผู้เดียวสิเป็นแนวใด น้องนัดเพิ่นบ่ได้ไปนำ แล้วเฮาก็สิเสียไปแต่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดไปแต่เฮือนแล้วเฮาก็สิเอาน้ำแข็งแส่ไปเลยเห็นเด้ แส่ใส่ลังไปเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเสียบลูกซีนพี่น้อง 12โมงก็ได้มาเลย กลางคืนเนาะ คันสมมุติบ่ได้ไปขายบุญแม่น้องแก้มบุ๋มว่าสิไปหาขี้ตกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแต่เฮือนเลย นี่พี่น้องเฮาเตรียมของเรียบร้อยเนาะเฮาเสียบแล้วแล้วพวกหมึกพวกอันลูกซีนพวกตีนไก่พวกจามนะพี่น้องเนาะ ไปแล้วก็เฮาก็สิขายโลด แบบมัน บ่หลายคนแต่เก่ายังว่าไปกับน้องนัด <laughs> ก็เลยเตรียมไปแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย ลูกซีนนะเอาไปประมาณ10กว่าโลพี่น้อง อัดโฮมเอาน้ำแข็งโปก นี่ทุกคนหลังจาก สิไปขายของพี่น้องเอ้ย ปั้นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ กินกับน้ำแกงหน่อไม้แต่เมื่อวานนี่พี่น้อง กินน้ำกันเด้อ กินนำกันพี่น้อง ปั้นกินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มันไปขายของจนบ่มีเวลาสิกินพุ่นแหละ เฮาก็เลยสิปั้นกินก่อน หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 8-9 โมงเลยแหละ ตอนนี้กำลังไปพี่น้อง ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็ก้อยโลเล่โลเล่อยู่ ตีนรถก็อ่อนๆ เบื้องนี่นะ เฮ้ย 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 เครื่องของก็เต็มอยู่ทางหลังของป้าลุงเลย แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เนาะ รำวงกับผู้ตั้งไกลๆ ผู้พี่น้อง หนุ่มซ้อนไส้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าวงก็สิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สะออนแต่เดิ่น เขาเจ้าเดิ่นกว้างกว้าง กว้างแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้คือของเฮาเนาะ ของเฮามาอยู่สุดหมู่เลย สุดกับฮ้านเสื้อผ้าเลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นฮ้านเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากับกิกกี้พี่น้องเอ้ย
เออมันขี่รถไป
คิดว่าลูกไปโรงเรียนก็เลยโทรหาว่าลูกบ่ได้ไปก็เลยแล่นแหวกระเป๋าลูกเนาะ
อย่างขี่รถ
ขายอะไรขายอะไร ขายหยังเดี๋ยวนี้
ตะเวน
ฮะ
ตะเวน
ทงละพัน
หมดแล้ว
ทงละพันสิมาเอาเบิด โอ้
พันเมื่อที่11
ได้แต่11โอ้ย
บ้านที่11
อ่านป้าย เอาเขาเจ้าอยากอ่านป้าย ไปลงซ้ายว่าด่าเมื่อนี่ลงซ้าย ลงแล้ว เจ้านั่น <laughs> บุญได้กระแสเนาะแต่แม่นศาสตร์เนาะ
เป็นว่าวัดขาย
อยู่ไส เมื่อนี่นะอยู่ไสเมื่อนี่นะ
เห็นหัว
เอ้ยสวัสดีเนาะบ่ได้หมอนดีแท้เนาะ มาก่อนมาหาจองหมอนดีไว้ก่อนเลย เฮ้อบุญไสก็มาแส่ก่อนเลย โว้ย อย่าลืมมาซื้อซอยเด้อ เบิ่งเฮาสิพาพี่น้องได้ย่างเบิ่งว่ามีคนขายหน่อยหรือขายหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ขายหลาย
ขายหลาย
ขายก็ขาย
แม่น้องแก้มบุ๋มสิเปลี่ยนอาชีพใหม่เลยพี่น้องเอ้ย จะขายหมากไม้อีกแหละ ขายหมากเกี้ยงหมากไม้เนาะ คนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คนขาย แม่ใหญ่มาลงแต่บ้านนี่ผู้บ่ ได้ขายอยู่ บาดนี้ก็บ่ค่อยได้ขาย เออ แม่น คนมุมนี้พี่น้อง มุมนี้มีแต่หมากปุ้งเนาะ แกงหมากปุ้ง ຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າຄືຊິມີຮ້ານດຽວພີ່ນ້ອງ ຄືຊິມີຮ້ານດຽວເນາະ ຕັ້ງ. ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ. ເຮົາໄປເລາະເບິ່ງແລ້ວ ມີຮ້ານດຽວ ຮ້ານເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ຄືເສື້ອຜ້ານັ້ນ. ເອີ ສາມສິປັງມາແລງ. ເລາະເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາມີໂຕມັກ ມັກກັນບໍ່ໄດ້ມີເງິນ. ໂຕໜຶ່ງ 320 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ສະປະແດດປານນາຍແທ້ພີ່ນ້ອງ ແດດກະແດດມື້ນີ້ເນາະ. ມີໃຜແດ່ມານັ່ງຢູ່ຮ້ານເຮົາ ເບິ່ງ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງ. ຊິໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າໃຜແດ່ມານັ່ງນີ້ເຮີ.
ບໍ່ຈັກ ໃກ້ປາກຊ່ອງເຮີ້ຍ โอ้ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> ລອຍມາມື້ໃດວະ?
ມາອີກແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວກໍມາພໍ້ເອື້ອຍເນາະ.
ມາພໍ້ເອື້ອຍຂາຍຂອງເລີຍ ກໍພໍດີມາຊ່ອຍ ເອົາຫຍັງລົງຊ່ອຍ.
ໂທດເດີທີ່ບໍ່ໄດ້ບອກ.
<laughs> ໂທດເດີທີ່ບໍ່ໄດ້ບອກ ລອຍມາບໍ່ສະດຽວນີ້ນະ.
ລອຍມາແລ້ວອະ.
ເອີ ໄດ້ສອງຮ້ານເນາະ ຮ້ານລາວກໍ
ຂາຍ ຢ້ານເຂົາເຈົ້າຮູ້ຈັກຫັ້ນນະ. ຫາກໍມາ ຫາກໍມາຮອດ. ມາຮອດມື້ນີ້. ຄືນນີ້.
ມາກະຈັດໄປ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍເກັບພາບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງແກ້ມບຸ້ມຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຍັງແດດແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແຮງ. ເຮົາຫາກັນຈັດຂອງຫຍັງແລ້ວເນາະ ກິກກີ້ແລ້ວມາຊ່ອຍແມ່.
ຈະພໍ ຈະພໍອີກໂມງ.